สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับ วันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผมก็เป็นพิมพ์ทรงจำปีนะครับสำหรับรุ่นนี้ที่จะมาให้ชมนะครับ ก็เป็นรุ่นเทวสถิตนะครับ ก็คือเป็น รุ่นที่วัดจุฬามณีนะครับ ออกล่าสุดเลยนะครับ ผมก็ หรือว่าเรียกรุ่นว่าย้อนยุคปีสี่ห้านั่นเองนะครับ ส่วนเนื้อที่ผมจะมาให้ชมนะครับ ก็เป็น เหรียญในชุดวันเกิดนะครับ สีประจำวันเกิดนะครับสำหรับสีนี้เป็นสีชมพูนะครับ ผมก็เอามาให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะกล่องนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าๆอ่อนๆนะครับ สีชมพูนะครับ วันนี้เรามาชมสีชมพูกัน ผ้ากำมะหยี่ข้างในก็จะเป็นสี ม่วงอ่อนๆนะครับ นี่นะครับ สีสดใสนะครับ สี ทะลุถุงเลยนะครับ ความสวยงาม ก็เป็นมหาชนวนกระไหลทองนะครับ แล้วก็ลงยาสีชมพูนะครับ เห็นไหมครับ ดูสีชมพูนะครับ ลงยา เงาวิบวับเลยนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ลงยาสวยงามมากนะครับ อันนี้ลักษณะโดยรวมของเหรียญนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับ ก็หลวงพ่ออิฐนะครับ ท่านสร้างมอบให้ พระวิหารเทวสถิตนะครับ ในมูลนิธิสภราเชนนะครับ จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับ ผมก็เหรียญนี้มีพิธีพุทธาภิเษกถึงห้าวาระด้วยกันนะครับ ก็วาระที่ห้าล่าสุดก็พุทธาภิเษกเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายน สองห้าหกสามนี่เองนะครับ ก็ที่พระวิหารเทวสถิตที่จังหวัดนครปฐมเลยนะครับ ผมก็ อันนี้ก็เป็นเหรียญ เหมือนกับรุ่นทรงจำปีนะครับ อ่าสี่ห้านะครับ ก็คือเป็นเหรียญทรงจำปีรุ่นแรกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างสี่ห้ากับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมก็ สิ่งที่ต่างอย่างชัดเจนเลยก็คือหูเหรียญด้านบนนะครับ ผมก็จะมี อ่า หูเหรียญที่มีความหนาครับ มีลายกระหนกขึ้นมาด้านข้างนะครับ ก็ซึ่งของจำปีสี่ห้าเองตรงนี้อาจจะเล็กมากนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ ใบหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมี ความใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงกับจำปีสี่ห้านะครับผม มีความใกล้เคียงกันอย่างมากนะครับ จมูกโด่งนะครับผม จมูกก็จมูกโด่งมากนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นกระไหลทองนะครับ ก็จะมีความเงางามนะครับ ก็ ลวดลายนะครับ ก็ลวดลายก็ชัดเจนคมชัด นะครับ ทั้งองค์ขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ลวดลายก็จะชัดเจนนะครับ ต่างๆมีความชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็ลงยานะครับก็จะมีความเงางามนะครับสวยงาม นี่นะครับ สีชมพูนะครับสวยงามมากๆ ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับก็นี่นะครับด้านบนก็จะแตกต่างจากเหรียญจำปีสี่ห้านะครับด้านบนตรงนี้จะเขียนว่าหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีสร้างมอบให้นะครับ สร้างมอบให้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น พระวิหารเทวสถิตนครปฐมนะครับแล้วก็มีพศ สองห้าหกสามนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตอกโค้ด อ่าโค้ดของเหรียญนะครับตัวเลขของเหรียญไว้ตรงด้านล่างตัวนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีต่อโค้ดเหลง ไว้ตรงใต้ยันพุทธซ้อนนะครับ ยันพุทธซ้อนก็ถ้าเทียบกับจำปีสี่ห้าก็จะวางตำแหน่งเดียวกันนะครับผมก็ตรงกลางเหรียญนะครับผม ก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ส่วนต่อโค้ดต่อโค้ดจะไม่เหมือนกันก็คือปัจจุบันก็จะเป็นโค้ดเหลง ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับก็จะมี ความแตกต่างจากจำปีสี่ห้านะครับผม อ่าอันนี้จำปีเทวสถิตนะครับย้อนยุคสี่ห้าก็จะ มีความใกล้เคียงอ่า พอประมาณนะครับก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับ แต่ว่าการระบุ ตัวหนังสือลงไปนะครับก็จะมีความแตกต่างชัดเจนนะครับผมก็จะทำให้เหรียญถึงแม้จะสร้างย้อนยุคก็จริงแต่ว่าก็ไม่เหมือนจำปีสี่ห้าซะทีเดียวนะครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการ ดูเหรียญด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าสร้างเหมือนจำปีสี่ห้าเลยก็เหมือนเป็นการก๊อปปี้นะครับซึ่งก็ มันจะทำให้เกิดความสับสนในการ ในการดูเหรียญนะครับผมก็ อันนี้พูดถึง ลักษณะเหรียญนะครับผมแต่ว่า สำหรับวัตถุประสงค์ในการสร้างก็มีความชัดเจนอยู่แล้วครับหลวงพ่อก็ท่านก็สร้างเพื่อที่จะมอบให้มูลนิธินะครับก็มีความชัดเจนนะครับก็ ท่านใดที่เช่าหาบูชาก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าเหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญที่วัดจุฬามณีสร้างนะครับผมก็ระบุชัดเจนเลยหลวงพ่ออิฏฐ์สร้างนะครับแล้วก็มอบให้พระวิหารเทวสถิตนะครับก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความสวยงามนะครับผม ด้านหลังเหรียญนะครับก็มีการ ทำขอบที่ ดิเมนชัน ใกล้เคียงกันนะครับด้านซ้ายกับด้านขวานะครับแล้วก็ เหรียญกระไหลทองก็จะมีความเงาแบบนี้นะครับเงามากๆนะครับผม แล้วก็ขอบเหรียญนะครับบล็อกก็จะตัดตรงกันนะครับแล้วก็ ขอบเหรียญตรงด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีมุมเอียง จะมีมุมเอียงนิดนึงนะครับนี่นะครับตรงมุมด้านข้าง มีมุมเอียงนิดนึงนะครับ ก็คือขอบจะไม่ได้คม เป็นสันตรงนะครับก็คือ มีมุมนิดหนึ่งในการ เป็นแนวเอียงนะครับ ส่วนขอบตัดนะครับ ขอบตัดก็ ตัดแล้วก็ขาดเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นขอบคมนะครับ ก็คือไม่ไม่ได้มีการตกแต่งผิวนะครับ ก็เป็นขอบคมเลย ตัดแล้วก็ขาดเลยนะครับ นี่นะครับ ตัดแล้วก็ขาดเลย นี่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ ลงยาก็คือลงยาเต็มขอบเหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญก็จะมีขุดลายลงยานะครับ ก็คือการขุดลายก็จะมีแนวการขุดที่มีรัศมีโค้งเป็นเข้ารูปกับเหรียญนะครับ โค้งตามเหรียญก็คือถ้าเราดูอย่างนี้ก็จะทำให้ร่องของการขุดเหรียญนะมีมีความสวยงามก็คือเหมือนเป็นรัศมีกระจายออกไปนะครับ จากองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะทำให้เวลาเราดูลงยาก็จะมีความสวยงามนะครับนี่นะครับ อันนี้คือผิวลงยาของสีชมพูนะครับ ก็จะมีความเงาแล้วก็สวยงามแล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบสีชมพูก็สามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับ ผมก็ตอนนี้ราคายังไม่แรงมากนะครับ ก็สามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับ ก็คือ แต่ผมอยากแนะนำนะครับ ว่าเหรียญนี้ก็คือสร้างน้อยนะครับ เพียง หนึ่งพันสองร้อย ชุดนะครับ ก็คือเหรียญสีชมพูเหรียญเนี้ยก็จะมีแค่ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ก็สีละ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญก็ถือว่าไม่มากนะครับ ผมก็ท่านใดที่มองหาอยู่ก็รีบหามาบูชาก่อนที่ราคาจะขยับนะครับ ผมตอนนี้ก็สามารถเช่าหาบูชากันได้อยู่นะครับ ผมก็อันนี้ก็เป็นเหรียญย้อนยุคอีกเหรียญหนึ่งที่มีความสวยงามนะครับ ผมก็ผมก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ให้พี่ๆน้องๆนะครับ ท่านใดที่กำลังศึกษาอยู่ก็สามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับตอนนี้จำปีสี่ห้ารุ่นแรกก็ราคาแรงแล้วนะครับ ก็ถ้าจับไม่ไหวก็มาจับจำปีย้อนยุคนี้นะครับ ผมก็ราคายังเบาๆนะครับ แค่ราคาหลักร้อยท่านก็สามารถได้เหรียญลงยาสวยๆไปครอบครองได้นะครับ ผมก็เป็นการทำบุญได้ด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวติดตามในสีอื่นกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมแจ็คก็สวัสดีครับ